ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกียูในศึก วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปฮักกี้วักกี้นะครับนะ ที่เป็นเราต้องตามหา ของให้เจอแล้วฮักกี้ก็ไล่ล่าไล่ล่าไม่ใช่โอ้พูดไล่ล่าเราด้วยผมนี่ก็พูดผิดผิดโอเคงั้นเริ่มเลยนะกดตรงนี้เปิดแล้วเอ้ยฮักกี้ฮักกี้เออสร้างมาจาก K E N N ออกอ่าไม่ทัน เนี่ยต้องทำหานี้ให้ครบนะครับนะ แต่ว่ามันต้องมีปุ่มด้านล่างเลยนะ ถ้าไม่มีแสดงว่ามันเป็นของหลอกนะครับ นะฮักกี้หวัดดีหวัดดีเพื่อนเข้าไว้ไม่ได้ไปเดี๋ยวฮักกี้มันต้องมาไล่ล่าเราแหละไล่ล่าโคตรไวเลยสวยแล้วไงฮักกี้วักกี้เอาค้างฮักกี้มาแล้วเหรอฮักกี้วักกี้มาหรือยังอีกแล้วดูไปว้ายฮักกี้มาแล้วเว้ยเออได้แล้วหนึ่งอันเออแล้วนี่มันปุ่มอะไรนะว้าปุ่มอะไรเนี่ยเฮ้ยเราเร็วจังเลยฮักกี้บายเดี๋ยวทิ้งลิงก์แมปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้รอดเดี๋ยวทิ้งลิงก์แมปไว้นะครับนะไปโหลดกันเล่นกันได้นะครับโอ้โคตรสนุกเลยฮักกี้มาแล้วไม่นะไม่เอ๊ะเดี๋ยวสอนวิธีลงด้วยนะครับนะเออไปไม่ได้เอ้ยมันแล้วมันอยู่ตรงไหนกันอีกเนี่ยตามหาให้ครบเจ็ดอันเออทางไหนอะตันมั้งไปก่อนฮักกี้เอ้ยประตูเปิดไม่ได้นั่นไงว้าโดนฮักกี้กินเลยฮักกี้นี่โอ้ว้าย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 ฮักกี้มาแล้วฮักกี้มาแล้วโอ้ยทางนี้ไม่มีฉากฮักกี้ตายด้วยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ว้าเอ้ยโอ้โอ้ เหนื่อยแล้วท่านผู้ชมเออฮักกี้ เอ้ยฮักกี้มาแล้ว มาเดี๋ยวมาสอนโหลดกัน โอเคมา เออเดี๋ยวสอนโหลดคลิปหน้าดีกว่ามันไม่ว่างแล้ว เอ้ยเดี๋ยวออกแมปก่อน ไปแล้ว ออกจากเซิร์ฟเวอร์ขออนุญาตตัดคลิปตอนที่ออกจากเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับ ก็ตอนนี้ก็ออก map เสร็จแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนถามด้วยว่าท่านผู้ชม ทำ skin ให้มันเป็นแบบตกแต่งยังไงนะครับนะเผื่อใครยังทำยังไม่เป็น ก่อนแรก ให้ท่านผู้ชมเข้ามาตรงข้อมูลส่วนตัวเข้าไปปึ๊บ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำอื่นนะแต่ว่าผมไม่รู้นะแต่ว่ากดไปตรงนี้อ่ะ อ่ะ แต่ท่านผู้ชมก็ต้องแต่ง skin นะครับนะกดเข้าไปตรงนี้แก้ไขตัวละครตรงนี้ แล้วก็กดตรงร่างกายหรือว่าสไตล์นะครับนะร่างกายก็จะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติที่มันเกิดมานะ ซึ่งผมก็จะมาสามารถย้อมสีผมได้ด้วยนะครับ นะอะไรที่มันย้อมสีได้เขาก็ให้ย้อมสีเลย ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องแต่งกายนะครับนะจะมีชุดมีเสื้อกันหนาวมีอะไรเต็มเลยนะครับ มาตกแต่งด้วยนะ ทุกคนเนี่ยจะตกแต่งได้อันที่แค่มีลูกศรแล้วก็อันไม่มีอะไรอันที่ล็อกหรือว่ามีใช้เงินอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยท่านผู้ชมจะซื้อไม่ได้นะครับนะ วิธีการซื้อก็คือท่านผู้ชมกดไปตรงนี้ แล้วก็ กดไปตรงนี้ บางอันมันจะเด้งขึ้นมานะครับนะไม่รู้ว่ามันจะบอกยังไงดี นี่ ก็ซื้อได้แค่นี้ นะผมซื้อได้แค่นี้แหละ แล้วก็นี้ เออแบบนี้แหละเอ้าต้องใช้เหรอ เออถ้ามันขึ้นมาเด้งแบบนี้แสดงว่าเออ โอเค ก็ทำได้ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวลบ skin ก่อน อันนี้ลบได้ไหม ยกเลิกดีกว่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบกันนะครับบ๊ายบาย ทิ้งลิงก์แมปอยู่ใต้คลิปนะครับ